สู่ช่วง intro สวัสดีครับตอนนี้เก่าช่างต่อกันเล่นวันจอยนะครับ ตอนนี้ผมมาแข่งกับมหาเทพเอ่อน้ำหนักร้อยโลนะครับ
ตัวอ้วน
ฝั่งตรงข้ามมีแต่บวมๆมาทั้งนั้นเลย
ฝั่งตรงข้ามอ้วนมาก
กดเลย
ครับ
ไอ้พวกนี้มันปากดีนะฝั่งตรงข้ามตีบูย่าจะจัดให้หน่อย
ครับครับ
ไม่ใช่เราอ่ะพี่พัน
ไม่ขนามือ
ดูกล้ามมานี่ไม่ได้เทสไอ้สัส
ไม่ใช่เราหรอวะที่ปากดีอ่ะ
ได้แค่นี้
เดี๋ยวเล่นดีเสือพอ
ไอ้แมทเล่นให้ดีเหมือนปาก
อะไรวะเนี่ย
ครับ
ยังไม่ได้พูดอะไรเลย
ไอ้บอสเวลาแบบ
อ่านแต่หัวใช่ไหมไอ้ไก่
อันนี้ไฮไลท์
ไม่หาจะเทสให้ก็ได้
แม่กูถามว่า
ว่าอะไร
อันนี้ไฮไลท์นะครับเอ่อ
ไอโอมึงอย่าไปนั่งนู้นเลยสัส
กูบอกว่าเอาไอ้พอแล้วแล้วแม่กูถามอร่อย
เล่นไฮไลท์ได้แค่เสียง
ไฮไลท์
กูจะรั่ว
ความจริงตากล้องต้องตายก่อนเพราะว่าจะได้
อะไรวะไอ้โอ
ส่องคนอื่นได้ครับ
ตากล้องสองกา
คือตอนเนี้ย
เป็นโง่ครับอย่าเชื่อ
เอากูแตกแล้ว
อ้าวเล่นโง่ครับเล่นโง่เออ
ชุบเลยนี่ชุบได้นี่กดกูกูเป็นคนตั้งเกม
อันนี้ต้อง
เอาเล่นอะไรกันอ่ะเล่นอะไรกันพวกคุณเล่นอะไรกัน
อ้าวกูตายได้ไง
คุณเล่นอะไรกันอ่ะ
อีโง่
มันโป้มันยิงกันด้วย
ทุกคนครับไอ้พวกนี้ ไอ้พวกน้ำหนักร้อยโลมันเล่นโปครับทุกคน
ทุกคนครับมันกระโดดทับผมครับ
ไม่เอาร้านไหนเนี่ย
จริงๆตอนแรกผมอ่อนให้เฉยๆนะครับทุกคน
อ่อนให้มันตายใจ
มันกระโดดทับผมครับผมเลยตาย
อ้าวเปิดร่างทอง เปิดร่างทองละ
เราต้องซื้อระเบิดปรมาณูของพวกเราแล้ว
อ๋อตีบูย่า
ได้เวลา
เน้นสโมกครับเน้นสโมก
เบอร์
มากับควันครับมากับควัน
ซีฟูเอซีไอนะเอซีไอซี
เบอร์
ควันขโมง
ติง
ที่นี่ไฮไลท์ที่นี่ไฮไลท์ฟรีไฟ
ติงติงตังตังตัง
ไปเลยพอ
ไฮไลท์เขาเล่นควันกัน
ไอ้พวกไฮไลท์ที่ไม่เล่นควันไก่
เอซีเอซีติง
อยู่ๆลั่นเลยสัส
ตังติงตังติงตังตังติงติงตังตังตัง
ลั่น แตก แตกจริงแตกจริงอันนี้แตกจริง
กูซี่มันเล่นด้วยเหรอวะ
นัดเดียวพอไอ้ควาย
ปัดสลัดแตก ปัดสลัดแตก
ไอ้เหี้ยมีคนยิงกูกูปาระเบิดควันใส่จนมันเบื่อแล้วเนี่ย
โอ้
กูไม่เบื่อไม่เพราะ
กูวางยาเบื่อมันแล้วเนี่ย
ไอ้แม่ไอ้ต้นกล้ายิงดิ
โดนควันตาย
ต้นกล้า
เอ้ยเจอไอ้โอม
ออทิซึมออทิซึมไอ้แม่ไอ้แม่
อย่าฆ่ากูก่อน
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง ตู้
ฆ่าแม่ฆ่าแม่เร็ว
ฆ่ากู
เออมันอยู่ด้านบนเนี่ย
เฮ้ยเจโตโน่
เจอตุงตุงอยู่ด้านบนไอ้โอมนี่หว่า
เชี่ยเชี่ยโดนขังโดนขังเลย
แตกแตกแตก
ตากล้องโดนขังเลย ไอ้เหี้ยเจอแต่ควันนี้
ตุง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 ติง
โอ้ยควัน
ตังติงติงตังตังตัง
โอ้ยไม่ตายเฮียต้นกล้าตายวง
ตุงตุงตุงซาหัว
ควันหาย
ตุงตุงตุงซา
บอก
สวย
ตุง
แล้วอีโก้โป้
สวย
เอ้
ผมบอกแล้วครับทุกคนผมอ่อนให้เฉยๆตาแรก
ไอ้เหี้ยไม่เหลือเลยนะ
โคตรกากไอ้เหี้ยทีมนั่นน่ะ
กูขอคนละนัด
เล่นให้ดีเหมือนปากไอ้สัส
หมายถึงว่ามึง
บอกว่าเรา
ทำไม
เล่นให้ดีเหมือนหุ่นดิ
บอก
เอาเปรียบอะ
ขอโทษครับพี่
มันเอาเปรียบ
ขอโทษขอโทษ
มันจะโดดทับนะเว้ย
จะฟ้องเฮียบิ๊กไอ้ปัน
อย่าทำแบบนี้
เดี๋ยวนี้กระโดดทับ
ไอ้บันเดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดน
โดนแบนเลย
เดี๋ยวโดนทับจริงไอ้เดี๋ยววิ่งมาเจอ
โดนด่าแถมไล่ออก
เล่นเงี้ยถูกแล้วเล่นเงี้ยถูกแล้ว
รวมประจานลงเพจข้าวขาหมูแน่ปัน
ข้าวขาหมู
เพจข้าวขาหมู
ไอ้เหี้ยเห็นแต่ควันเลยสัส
โอ้ยกูไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย
ควันหาย
เฮ้ย
เอ ซีเอซีติง
ซ้ำเลยซ้ำเลย
อย่าซ้ำอย่าซ้ำ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
มองไม่เห็นไอ้เหี้ย
ดีมากเพื่อนเฮ้ยใครเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่ไหวแล้วกูพาตัวโอบิโตะมาเลยสัตว์
อีเดสยูโอบิโตโอบิโตชิฮะ
ใครแม็กซิมไว้สัก
เออตรงนี้ควันน้อยเราต้องเติมสร้างพัฒนาการของควันให้หน่อย
ไอ้เหี้ย
ควันใส่บ้านควันในบ้าน
เฮ้ยชุบกูเหี้ยเร็วๆโอ
โป้งโป้
้
เล่นโง่ไอ้ควาย
ไอ
เล่นโง่โชว์พาวไอ้เหี้ยจะรั่ว
ไม่ชุบกูวะไอ้ไก่
แป๊บตีนขึ้น
สวยมากเจ้าของชอบ
เออ กูเดิน
เจ้าของชอบสวยมาก
เฮ้ย
สวยมากเจ้าของชอบเจ้าของ ไอ้เหี้ยเอาไอ้ต้นกล้าก่อนเลย
ยิงกันได้ยังไงวะ
ควันหายอะตอนนี้
วันหายคน
ไอ้ยะ
เฮ้ย ยิงหาพ่อเหรอ
กูยิงหาพ่อกูไง มึงแดกพ่อกูไปอ่ะเฮ้ย
พร้อมแตกยัง
อ้ายเรียบร้อยโคตรกาก
อ้าว
เอามันนี้เอามันนี้
เฮ้ยซ้ำหาพ่อเหรอไอ้เหี้ยทำตรงซ้ำ
ได้ไงอ่ะ
ต้นกล้ามันเจ็บ
เฮ้ยเฮ้ยไปไหนเนี่ย
ไป
เอาหัวมุดกำแพงเอาหัวมุดแพงต้นกล้าเอาหัวมุดกำแพง
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
กูซีชุบกูชุบ
ไม่เห็นชื่ออะไรเลย
ชุบกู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 
วงบีบต้นกล้าวงบีบไปไปวง
เฮ้ย
เตบูเอเบไอนะเอซีเอซีติง
บีบไปสัตว์กูบอกมึงเข้าวง
โอ้
ติงตังติงติงตัง
แม็กมึงไหวที
โอ้
มึงวิ่งเข้าวงไอ้ต้นกล้าวิ่งเข้าวงแล้วพรางตัว
มกูเหรอ
อ้า
ดูอะไรเหี้ย
ฟาวฟาวฟาวไอ้พวกฟาว
เล่นควันน่ะไอ้แบทเล่นควันน่ะ ขอโทษครับพี่ขอโทษครับพี่ ไอ้แมทอย่าเล่นควันดิขอโทษครับพี่
มึงเนี่ยเล่นควันไอ้เหี้ย
ขอโทษครับพี่ ไอ้แมทอย่าเล่นควันดิ ผมผิดไปแล้วครับพี่
อะไรวะเนี่ยเฮ้ย
ไอ้แมทเล่นควันน่ะ เยี่ยมมาทั้งดาบมีดปืนระเบิดสัส
เอาดูมันเห็นมันเห็นเอาดูมันเห็น
ยิงให้โดนดิ
เกมสูบยาไอ้เหี้ยจะรั่ว
พี
เออไอ้เหี้ยมึงไม่ต้องเดินขึ้นมานะไอ้สัตว์อยู่ด้านล่างไปนะไอ้เหี้ย
พีเอ็มสอง
ไอ้ควายวงแม่งมีหมดตัวแล้วไอ้เหี้ย
เอาไหนเอาไหน
ไอ้พวกหัวกู
ต่อให้อีกตา ให้พวกโง่มันได้ใช้สมอง
ไอ้เหี้ย
โอ้
ช่องแม่งเลื้อนจังวะ
ช่องนี้มันเลื่อน
โคตรโหด
อันตรายวะ
ไอ้แม็ก
ไอ้ต้นกล้าศูนย์คิวศูนย์ damage
เออเขาเรียกว่าสายสนับสนุน
ของช่องมึงอะไรเนี่ย
อัตราปล่อยควันสามสิบ
อัตราปล่อยควัน
ไอ้เหี้ยเจ้าของช่องแม่งโคตรกาก
วัดอัตราปล่อยควัน
แข่งควันกันเปล่า
ปล่อยควัน
แค่เสียงก็รู้แล้วว่า
โหไอ้เหี้ย เล่นกันได้ไงวะ
ไม่ชายมึงโง่ไอ้สัส
ชุบกู
นี่ขนาดควันหายขนาดนี้ยังยิงได้
กู อีเหี้ยโง่
ตายอ่ะตาย เฮ้ยมันมีตัวมาจากบนหลังคา
แต่มัน
มันขังไอ้เหี้ยไม่ไหวแล้วไอ้สัตว์มึงขังกูใช่ไหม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 กูตีมึงขังกูใช่ไหม
ตามตา
มาประท้วงเหรอมาประท้วงเหรอ
มาทวงกันเหรอไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยคุยถอยนายก
โปรเจกต์ไทย
ตัวปล่อยควัน
มันอยู่บนนี้แหละโตโน่มันอยู่บนนี้แหละแค่
ตัวปล่อยค
เฮ้ยมันมันเจอคนปล่อยควันแล้ว
มึงรีบตายกันดิ
ควันหายต้นควันหาย
ตายใครกุยดอก ฟัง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 ไอ้โอบตายไอ้โอบตายไอ้โอบ
โง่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  โง่โง่
ำอ้า
ใครจะทำร้ายต้นกล้า
เดี๋ยวการลงมายิงไม่ได้
ลูกศิษย์ลูกศิษย์ส่งมาเกิดลูกศิษย์ส่งมาเกิด
ว้า
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้พอช่วยด้วยไอ้พอช่วยด้วยขอร้อง
ลวกอีก ปล่อย
มึงอยู่ไหนกันวะเนี่ยไอ้สัตว์มอง
ไอ้ต้นกล้า
พวกมัน
ไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย
ทุกคนครับพวกมันกระโดดทับผมครับ
กระโดดทับหาพ่อมึงเหรอ
ไม่ได้การละซื้อระเบิดควันมาอย่างเดียวเลย
มึงไม่ได้มึงกระโดดไอ้เหี้ยกันล่ะ
ไอ้ต้นกล้ายัง damage สูงอยู่เลย
ไอ้ต้นกล้า
อัตราการปล่อยควันร้อยเปอร์เซ็นต์
ได้ได้
ต่อวินาที
ไอ้เหี้ยโง่ เล่นแต่ควันไอ้สัส
เฮ้ยควันหายเอาจริงละ
ไอ้เหี้ยมองไม่เห็นเหี้ยเลย
สงสัยกูต้องเอาจริงตานี้แหละไอ้พวกไก่
เออเอาจริงให้ไก่มันดูสักตาละกัน
ต่อให้กูไม่ใช้ควันเลยกูให้แค่ต้นกล้าปล่อยคนเดียวพอ
ไอ้เหี้ยต้นกล้าปล่อยคนเดียวทั่วแมปไอ้สัส
ต้นกล้าคำเลอะเทอะ
กูใช้บทควันเงี้ยสโมเกอร์
ขอเอาจริงละกันเบื่อพวกไก่
ตายตายไอ้บอลตายไอ้บอลตาย
ไอ้เหี้ยกูโดนโตโน่ฆ่าไอ้สัตว์ โตโน่มึงฆ่ากูเหรอ
โตโน่ช่วยหน่อย
อ้า
ไอ้แมทตายแล้วทุกคนรีบขังแล้วฆ่ามันซะ
ไอ้
เฮ้ยฆ่ามันดิมึงฆ่าดิมึงฆ่าดิพอมึงฆ่าก่อน
พูดก่อน
มึงฆ่ามันก่อนเร็วฆ่าก่อนไอ้เหี้ยยิง
ฆ่ามันไม่ได้
ว้า
มันฆ่ามันต้นกล้าฆ่ามัน
ไม่
ต้นกล้ามึงเล่นอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยเร็ว
ปิดแล้วฆ่ามัน
ฆ่ามันเร็วฆ่าเร็ว
โอ้ยข้ามันใครมาเร็ว
แตกแล้วมันตายแล้ว
ชุบกูดิไอ้สัส
โตโน่มาช่วยหน่อยโตโน่
กลับอ่ะ
ช่วยช่วยช่วย
โตโน่มาหนึ่งหนึ่งกันมาเข้ามากระจอก
ไปควันไปควันไปควัน
ได้เวลาปล่อยของได้เวลาปล่อยของปล่อยของ
ว้า
เอาแล้วหนึ่งจับเลยจับเลย
ออกไม่ได้
อย่าซ้ำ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 ฆ่ามันก็
ทุบก่อนทุบก่อน
ต้นกล้าต้นกล้าต้นกล้าอยู่นี่ต้นกล้า
ไอ้โตโน่ไอ้
หนีหนีหนี
ปาดหัว แบยังออก
โง่ไอ้เหี้ยโง่ไอ้สัส เล่นให้ได้เหมือนหุ่นไอ้เหี้ย
เล่นให้ได้เหมือน
เดี๋ยวมึงเจอกูเปิดร่างตุ่น
ง่ายอย่างวะ
มองเหี้ยอะไรไม่เห็นเลยสัส เชี่ยนี่ปล่อยแต่ควัน
เอ๊ะ
อัตราการปล่อยควัน
<laughs> อีหลาโซดาป๊อป
สามสิบลูกต่อวินาที ไอ้เหี้ยกูอยู่ไหน
โอ้ยเดี๋ยวมองไม่เห็น
กูอยู่ไหน นี่มันสโมเกอร์นี่นะสมองแอปเปิ้ล
อืม
ยิงได้มึงก็ยิงมาไอ้เหี้ย
เฮ้ยเชี่ยอะไรเนี่ยระเบิดควัน
ดีวะเนี่ยไอ้นะเนี่ยงานตัวนี้เหรอ
เอ้ยมันเล่นควันแล้วมันเริ่มเล่นควันกันตายหมดแล้ว
ว้า
เฮ้ยหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
โอ้ ย
ไอ้วอไม่ต้องใช้แล้วใช้ระเบิดควันไปเนี่ย
ไอแมทมาด้านหลังคน ไอแมทมาด้านหลังแล้วคน ไอแมทมาด้านหลังแล้วไอแมทมันเล่นกู
กูไอแมทเนี่ยนะโอ้จะรั่วว่ะ
เก็บไอ้มันก่อนเก็บไอ้มันก่อน
ไอแมทเก็บไว้กินตัวแรกเลยเฮ้ยโอ้โอ้โอ้
ตัวแรก
ไม่ตายว่ะไอ้เหี้ยอย่างลาว
ขมีขแม่ขโมยขแมน ว้าย ช่วยกูอยู่ด้วยช่วยด้วยอ้าว
เหี้ยมองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย
ใครฆ่าไอ้ต้นกล้ากู ไอ้เหี้ยวงบีบวงบีบวงบีบ โอ้ยเหี้ย ไอโตโน่มาแล้วดู
ยิงไม่ได้
ไอปัน กูมองไม่เห็น
โอ้มองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย ไอ้สัตว์อยู่บนบ้านข้างบนหัวกู
อ่าอ่าอ่ากูกระโดดออกนอกวงอ่าอ่าอ่ากูกระโดดออกนอกวงกูตาย
ตาย มึงตายแน่ไอ้กู กูยังมองไม่เห็นเลยเนี่ย
ไอ้ปันปันไปเก็บให้หมดดิ
มันจะไปยากตรงไหน มึงก็ลงมาตัวตัวดิ
เฮ้ยไอ้ปันง่วงเหรอ
ไปอย่าไปยอมมันเก็บมัน
หิวแดกข้าวห้าวแดกตีนเปล่า
ไม่สนุกหรอกปามัน กูรู้ละทำไมไอ้ปันเหลืองยิงหัวไม่โดน damage เข้าเหลืองปันก็เลยเหลือง
อ้าว ไอ้เหี้ยตัวมึงใหญ่เฉยๆแหละบังหัวมิด
ไม่ไหวแล้ว
คนหอย
กูจะหลุดแอปเปิ้ล
ตายอยู่อัดอยู่
ระบบไม่สนดราม่า
โนดราม่า
เรียนหมดไม่สนดราม่ากายเงี้ย
รอออกโหนกระแสเอา
สองสองจะมาดราม่า
เดี๋ยวค่อยไปออกโหนกระแส
มึงออกโหนกระแสกับกูไหม
วิวสองเนี่ยใครจะดราม่า
แต่บอกยอดวิวยี่สิบ
ตายหนึ่งเว้ย
กูตายได้ไงอ่ะเฮ้ยมึงมาจากไหนอ๋อแมท แมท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 
พร้อมตายยังไอไอเฮียหน้าโง่กูเนี่ย แตก
ไอ้โต
ใครวะ
เอ้ยขอโทษครับพี่
ตายเว้ยโง่ไอ้เหี้ยโง่ไอ้สัส
กูตายอีกแล้วกูไม่อยากเล่นแล้ว
โนดราม่านะครับอันนี้เรา
ไอ้เหี้ยโอมเกือบตายโง่ไอ้สัส
จะดราม่าขึ้นไปก่อน
ตาย
กูโดนวงบีบตาย
แม่งลาไม่ขึ้นเลย
แตกยัง ได้
ไอ้แมทไอ้แมทไอ้แมทขังขังขัง
แตกอ้าวลากขึ้นสวรรค์ ขังมันขังมัน
เล่นอย่างเหี้ย
บุกมาแล้วตรงนี้
มันโง่โง่ มันน่าจะเดินช้าตัวอ้วน
ไป
ไอ้เหี้ยกระโดดได้ไง
ทีนี้แหละ ฟังอ่ะพ่อว้า
ไอ้วอต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้หมอต้องไวขาต้องแข็งขึ้น พุงใหญ่หัวก็ใหญ่
อะไรวะ
ด่าแมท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 น่ารัก
อีกแค่สี่ตานั้น
ชิวจัด
กูขับยังมีน้ำตาจะไหลตายแล้ว
โนดราม่า
มาดิ
เรียนเต็มระบบ
แกน้ำตา เฮ้ยจังหวะนี้เราควันขโมยแล้วไปกับใส่มันมา
เล่นสไนป์
ว้าย ช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย ช่วยชิวช่วยกูด้วยพอด ช่วยพอดนี่แหละ
ใครแม่งยิงไว้เชี่ยกูนึกว่าปืนลูดอย่างรัวเลยไอ้สัส
ยู เอส บี ยู เอส บี
เฮ้ย
นกมึงใช่ไหม
กลับไป
กูตายแล้วไอ้เหี้ยโก
กูไม่น่ากลับมาเลยไอ้เหี้ย
มาแล้วพอมาแล้ว
กูจัดการเองปั๊บ
ไอพอนไอพอนอย่าตายไอพอนอย่าตาย
ปั๊บ
ไอพอน
ว้าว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 ไบเบิ้ลว้าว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 
ไอ้แบทเฮ้ยได้เลย
ว่าปืน ยู เอ็นบี
ได้อีกนิดนึงก้าเร็ว
What are you in the move? Go like a banner.
เฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ย
Yeah, I said I better better go.
โดนต้นกล้าค่ะ
กะวะเหี้ยกะวะ
ยากูดิ
มึงไอ้สัตว์มึงเอาแล้วไอ้ควาย ต่อยมัน
ได้โง่เยี่ยเล่นเหี้ย
ได้ต้นกล้าเป็นศัตรู
ใครคนหนึ่ง
ไป
ว้าวเหี้ย
ไอ้เหี้ยเอาหมดเลยจัง
อ้าวแพ้
เหี้ยต้นกล้ายิงหัวโตโน่ไอ้เหี้ยเป็นไปได้ไงวะเนี่ย
What are you see the move?
ตึงเหี้ยอะไรนะเป็นคุย
แอ๊กไอ้เหี้ย ไม่ได้ถาม ฟันเหลือง ฟันกูเหลืองมึงเคืองกูเหรอ เข้ามา
ฟันกูเหลืองมึงเกลืองกูเหรอ
กูจะเล่นควันอะไรทั้งนั้นนะไม่เอา ไอ้เหี้ยตัวนี้ตัวใหญ่เลยเนี่ยนะ
วีเท่ากับสามสิบ
ไอ้แมทมวนห้าพัน
ว้าวเนี่ยนะ
ไอ้แมทแม่งชอบเล่น sniper อิหร่านไม่รู้เป็นที่อะไร
เออเฮีย
ไอ้แมทมันมา sniper อิหร่านกับกูอีกแล้วเนี่ย
คุกวงใน
คุกหน่วย
แมทไหนๆก็ไหนๆละกูเชิงตึงใส่มึงเลยนะ โอ้ยไอ้แมทให้กูตาย อ้าอ้าอ้ากูตายแล้วกูไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรมันยังโง่อยู่กำลังเกิด
ไอ้เหี้ย
ไอ้แมน
ตายหมดแล้วแต่เหลือตัวเดียว
เก็บมัน
กูตายคนแรกของเกมรอบที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้เนี่ย
มาใช้เก็บไว้มาใช้
ไอ้โอ
มึงดูกูดีๆนะ
ไอ้โอเจ็บขาโอกูเจ็บขา
สามสองแตก
ไอ้แมนจะตาย
เออ
อะไรแตก
ไม่
ขังหาโพ่งเหรอ
ไอ้
เฮ้ย
กูล่วงแล้ว
มึงฆ่าไอ้แมทได้คือจบเกมแล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูล่วง
ไอ้แมน
กูรู้แผนไอ้แมทแล้วทุกคนคือแบบฆ่าฆ่าลูกน้องไอ้แมทก่อนแล้วที่เหลือค่อยรอขังมันแล้วมีไอ้บอลทั้งสามคนมึงมีคนเดียว หรือไม่ก็ฆ่าไอ้แมทก่อนแล้วค่อยฆ่าพวกลูกหาบ
เฮ้ย ชุบกูชุบกู
ไอ้มัน
ชุบกู
เกิดเกิดเกิด
มึงชุบอย่างโง่อะระวัง
ว้าย
ไอ้โอ้โหโอ้โห
ว้ายไอ้เหี้ยวงบีบตาย
ไอ้นก
เจอเนสตาร์แมน
ต้นกล้ามาแล้ว
เออสตาร์แมน
ไอ้เหี้ยกูโดนวงบีบ
เข้าวงก่อนไอ้ต้นกล้าเข้าวงก่อนค่อยขังไอ้แมท
อยู่ อยู่ในสตา
กูบอก
ขัง
ร์
ให้เข้าวงก่อนค่อยขังมัน
ไอ้แวด
ไอ้สัตว์ไม่เชื่อกูแผนกูนี่มันระดับอัลติเมท
แผนออทิสติกไอ้เหี้ยต้นกล้า
ต้นกล้าชาแนล
ต้นกล้าพาแล้ว
โอ้เหี้ย
โอ้ โอ้สู้เก็บมัน
เฮ้ยไอ้แม็กขังไอ้เหี้ยไอ้แม็ก
ไอ้แมน
ไอ้แม็ก
ฟาวฟาวฟาวไอ้แมนฟาว
ไอ้แม็กขัง
ไอ้แมนขัง เราพี่เกมกันดีกว่า
เชลเชล
ชิวชิวตาสุดท้ายแล้วกูต้องเอาจริงละ
มาพี่เกมกันดีกว่า
กูไม่เล่นควันละ
อย่าทำ
สโมเกอร์นี่นะ
ตาสุดท้ายแล้วมาเอาจริงกันดีกว่า
ไอ้เหี้ยสโมเกอร์บนฟ้าไอ้สัส โคตรโหด
เล่นปืนก๊อกสิบแปดได้ไหม
ได้ครับ ได้ครับตัวเองหัวโล้น
แอมอโลน
เล่นปืนก๊อกสิบแปดได้ไหม
ได้ได้
ได้จริงเหรอ
โอ้ เสียงเหี้ยอะไรวะอย่างรัว
เสียงก๊อกสิบแปด ขายแม่งซุ่มตรงนั้นไว้เหี้ย
แตก
โอ้ยไม่แย่ง
กูขอนัดเดียว
ช่วยด้วยช่วยด้วย
จัดไปพี่ชายนายเจล ไม่ต้องขอบคุณชื่อมันเป็นหน้าที่อยู่แล้ว
โอ้ยกูตายอีกแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
เอาจริงๆปะเนี่ยไอ้กาก
เมื่อไหร่กูจะได้เล่นเกมเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้ยจิมโบ้
ตายตายตัวข้างนอกตาย
เออกูสาดมันปีโม่เฮลไฮ
พี่โมไฮ
แป๊บกูคันขา
เราเหลือกันสามคนอ้าวเฮียตาย
ใครบอก
ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย
เฮ้ยขังหาพ่อเหรอ
ช่วยด้วย
ไม่
เฮ้ยจะไม่จบแค่นี้ให้ข้ามันดิ
ตูดุงตูดุงตุง
เออเล่นโปเกิน
ตูดูตูดุงตุงไว้ลอยตีเดอตองปากกาลาไปเดอตองแพ้ แน่จริงมึงเข้ามาเด
มึงบูลลี่กูอะ มึงถามไอ้เควินดิ
เก็บมันดิ เอเจนต์เก็บมัน
ตูดูตูดูตู ตูดูตูดูตูไว้ลอยตีเดอมูปากกาลาไปตองแพ้ เฮ้ยชุบเออ โอ้ย
โอ้
แอปเปิลฆ่ากู
ไม่ทันแล้วไอ้ปานตายหาแล้ว
มันจบแล้ว
โอ้ทูซัดหน้ามันซะ เจหมัดเจหมัดเจหมัด ขังขังขังไอ้โอ้ทูขัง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 เร็วขัง
คุงลุงคุงลังคังหลังคังคุงลุงคุงลังคังหลังคัง เฮ้ยไอ้เหี้ยแม็กขัง
ตึกตาได้บอ ดึงดึง
ว้า มันตายของการเกี่ยวกับคุย ผมฝากถึง จี เอ็ม นะครับ จี เอ็ม คุย
แล้วแล้วเริ่มอัดใหม่เริ่มอัดใหม่แล้วตั้งชื่อคลิปว่าแก้แค้น ปิดปิดคลิปก่อนปิดคลิปก่อน
เอาล่ะก็จบกันไปแล้วนะครับกับศึกศึกปัน
ปิดคลิปปิดคลิปก่อนปิดคลิป
จบกันไปแล้วครับกับเกม
คุย
เกม Free Fire นะครับ
เออ
สมรภูมิรบ ไว้เจอกันใหม่ครับ
เออปิดคลิปก่อนปิดคลิป
ไอ้บวม
ลงคลิปลงคลิป